สวัสดีค่ะ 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 เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้ย่ายอันย่ายหนึ่งก้อยจ้ะพี่น้องนี่ นี่ก้อยที่อัน ย่ายเฮ็ดนะจ้ะ เช้าน้ำเช้าน้ำอยู่หามือหาขึ้น เช้าเย็นเช้าเย็นล้างน้ำจ้ะพี่น้อง นี่มันจังบ่ก้าวจ้ะมันจังบ่ก้าวนี่อ่อนๆนุ่มๆแล้วก็ย่ายกับมันหนึ่งใส่กับบักอื้อ นี่จ้ะ กะ ก็มีน้ำตาลนิดหน่อยนี่แหละแต่เฮาก็กินบ่หลายเนาะจ้ะบักอื้อก็มีน้ำตาลก้อยก็มีน้ำตาล นี่แหละอาหารโบราณจ้ะพี่น้องมันจะนุ่ม สุกนุ่ม สุกนุ่มหอมกลุ่นหอมบ่น้องยิ้มหอมบ่ หอม อาหารโบราณเฮ็ดตั้งแต่โบราณเฮาเพราะว่าคือจังซี่ก้อยนี่เฮาต้องต้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคู่ปีนะจ้ะตามโบราณบอก เพราะว่าคือจังว่า พิสูจน์ว่าร่างกายเฮานี่แข็งแรงคือเก่าแต่ละปี นี่ก็คือกอยกอยนี่เฮ็ดยาก เฮ็ดยากก็เลยพิสูจน์ว่าเฮานี่มีร่างกายแข็งแรงคือเก่าบ่จังซี่นะคะอันตามที่โบราณเพิ่นเว้า ยายก็เลยต้องเฮ็ดคู่ปีเฮ็ดได้คู่ปี แล้วก็ยายพี่ยายน้องให้ได้กินนำ ก็ได้เอาไปอัน โอ้ลนซะเนาะ ก็ได้เอาไปอันใส่บุญกฐินนำให้พี่น้องได้กินนำอยู่ในบ้านค่ะ อันนี้คือสรรพคุณของกอยจ้ะพี่น้อง บ้านนี้ มากินข้าวนำยายจ้ะพี่น้องอันนี้ลาบเนื้อ ลาบเนื้อบานนี้ตรงมีผัก อันนี้คือผัก ใบชะพลูอันนี้ใบชะพลูนี่ใบชะพลูก็เป็นยา บานนี้ยาอีกตัวหนึ่งก็คือ พลูคาวจ้ะพี่น้อง พลูคาวนี่ ถ้าไผว่าท่านจะกินกินให้ได้ได้พี่น้องเด้อพลูคาวนี่ จะมีรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวนิดนึง
ตัวนี้เปรี้ยว
แต่ว่ามีกินจักหน่อยนิดนึงแต่ว่าถ้ากินได้นี่คือเป็นยาวิเศษเลยจ้ะพี่น้องพลูคาวพลูคาวกินให้ได้ได้จ้ะพี่น้อง มีรสเปรี้ยว มีรสเปรี้ยวนิดนึงแล้วกินสิมีแห้งจ้ะพี่น้องนี่ยายกินเบิ่งแล้วมีแห้งพลูคาวด้วยจ้ะพลูคาวนี่กินกับลาบจ้ะ นี่จ้ะมาพี่น้องมากินข้าวกับยายมื้อนี้ มื้อนี้วันเสาร์หนูยิ้มไม่ได้ไปโรงเรียนหนูยิ้มไม่ได้ไปโรงเรียนจะทำอะไรวันนี้ ฮะมื้อนี้จะลากสายน้ำจ้ะพี่น้องใส่บักสีดาบักฝรั่งจ้ะเอาน้ำใส่ เอาใส่น้ำยศใส่หมากฝรั่งหนูยิ้มก็จะซอยได้มื้อนี้จะซอยงานได้มื้อนี้ จ้ามาพี่น้องมากินข้าวกับยายจ้า มามาแซ่บๆจ้ามา